พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่รู้ก็อธิบายบอกผมหน่อยนะครับ ดอกไม้ชนิดนั้นนะเพื่อสร้างสีสันให้กับข้าวนะครับเนาะ ฮัลโหล มันคืออะไรวะ นั่น ไอ้ว่าอ้าวเขาทำไร่หมุนเวียนเนี่ยจริงๆแล้วเขามีก็ทดแทน ตั้งแต่ผมมานี่คือผมได้ยินเสียงก็แก้ก็แก้ตลอดทั้งคลิปเลยนะรู้สึกว่ามันคืออะไรกันแน่เนี่ย สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knyaw Kon Baekpay นะครับก็วันนี้ เป็นโอกาสดีมากสำหรับผมเนาะที่จะมาสำรวจกระต๊อบร้างนะครับเนาะ ก็ถูกปล่อยร้างไว้นานแล้วนะครับทุกคนครับนะ ก็วันนี้ตอนตอนนี้นะครับ <coughs> เอ้ย ผมเนี่ยได้มาถึงอย่างปากทางของกระต๊อบร้างแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจดูนะครับว่าข้างในกระต๊อบเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าหรือไม่ก็ข้างๆเนี่ยมีอะไรให้ลุ้นหรือเปล่านะครับทุกคน เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจกันเลยนะครับไป นี่นะครับทุกคนครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจดูนะครับเนาะ ผมต้องบอกได้เลยนะว่าผมเคยมานอนแล้วนะครับครั้งหนึ่งเนาะ ก็ที่ผมมานอนเนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงเนาะ ได้เสียงก็แก๊ก็แก๊อาจจะเป็นพวกหนูบุงนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่นะ นี่นะครับทุกคนครับ โอ้ย เป็นกระต๊อบร้างของ ชาวบ้าน ร้างมากนะครับ ทุกคน ร้างมากนะ นี่ โหผมนึกถึงตอนที่แบบผมเคยฟังนิทานเรื่องหนึ่งที่มีหลวงพ่อหลวงปู่อะไรก็ไม่รู้ที่ เขาเดินเอ่อธุดงค์นะแล้วก็นอนในกระต๊อบร้างนะครับ แล้วก็เจอ เอ่อ ผีนะครับเจอผี มาเล่นงานนะแต่ว่า พระธุดงค์รูปนั้นนะเอาอยู่นะ ก็ผมนึกถึงสภาพตอนนั้นนี่ก็คือแบบ ตอนนี้ขนลุกมากเลยเนาะ นี่นะครับ เป็นกระต๊อบร้างที่ร้างสุดๆเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ก็อย่างที่ผมพูดนะครับเนาะ นี่เป็นกระต๊อบร้างที่แบบร้างสุดๆเลยนะครับทุกคน นะ โอ๊ย อ๋อ เป็นกิ่งมุกกิ่งไม้ ที่ผมเหยียบแล้วก็กระแทกนะ เฮ้ย ตกใจหมด ตกใจตกใจการกระโดดของตัวเองนะ โอ้ดอกไม้สวยมากเลย คือดอกไม้พวกนี้นี้ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่รู้ก็อธิบายบอกผมหน่อยนะครับ เสียงอะไรวะ โดยส่วนใหญ่แล้ว ชาวกะเหรี่ยงเนี่ยจะปลูกนะดอกไม้พวกนี้นะครับในไร่ นะครับ ในนานี่จะไม่มีนะ ส่วนใหญ่แล้วจะมีในไร่ไร่หมุนเวียนนะครับ เขาเรียกว่าดอกไม้ข้าวนะครับ ดอกไม้ของข้าวนะครับ เนาะ เอ่อเป็นดอกไม้ที่ถูกตกแต่ง โดยเป็นเป็นสร้างสีสันให้กับต้นข้าวนะครับทุกคนครับ อย่างกับคนเราสร้างบ้านนะครับต้องมีดอกไม้ล้อมรอบบ้านนะ ก็อย่างเช่นเหมือนดอกไม้ชนิดนี้นะครับนะเวลามีข้าวออกมาข้าวเวลาคนปลูกข้าวเมื่อไหร่เขาก็ต้องปลูกเอ่อ ดอกไม้ชนิดนั้นนะเพื่อสร้างสีสันให้กับข้าวนะครับเนาะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เออ เสียงอะไรวะ ขนลุกมากเลยนะ โอ้โห เป็นกระต๊อบร้างที่แบบ ต้องยอมใจจริงๆนะ ฮัลโหล คนได้ยินไหม เหมือนอะไรหล่นลงมาข้างบนนะ ฮัลโหลเบบี้ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าแก้อาถรรพ์นะท่าน เสียงอะไรวะ ดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอะเหมือนอะไรหล่นลงมา ลมก็ไม่พัดนะทุกคน ถ้าลมพัดเนี่ยดูต้นกล้วยพวกนี้มันจะสั่นมันจะมีการเคลื่อนไหวของต้นกล้วยนะ แต่นี่ไม่มีการเคลื่อนไหวของต้นกล้วยเลย แม้กระทั่งใบไม้ใบหญ้าเล็กๆน้อยๆที่แบบอ่อนๆเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่เราได้ยินเสียงเหมือนคล้ายๆอะไรหล่นลงมาก็ไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจนะ นั่นคืออะไรวะ นั่น ไอ้ อะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงก็แก๊กก็แก๊กนะ ทุกคนได้ยินหรือเปล่า เสียงเงียบแล้ว ผมลืมบอกนะไอ้นี่ก็จะเป็นเตา นะ เวลาชาวกะเหรี่ยงเนี่ยอันนี้ก็ผมน่าจะพูดได้เลยนะครับว่าเป็น กระต๊อบร้างของชาวกะเหรี่ยงนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเตาของเขาเนี่ยเขาจะมักจะใช้ในรูปแบบแบบนี้นะ เนี่ยจะมีดินเก็บไว้ตรงนี้แล้วก็ไอ้นี่ก็จะเป็นก้อนหินเฮ้ย อะไรวะ จะเป็นจะมีก้อนหินเนี่ย เอ่อเป็นที่ตั้งของหม้อนะครับทุกคนครับ นะอันนี้เป็นเตานะไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนู้นก็คาดว่าน่าจะเป็นเอ่อที่ ที่เก็บอะไรสักอย่างอ่ะ อ๋อที่เวลาเราเขาไปตักน้ำแล้วเขาจะมาเก็บไว้ตรงนี้นะ เสียงอะไรวะ โอ้ยเสือ เสือ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมสันนิษฐานว่าตรงนี้น่าจะเป็น เอ่อ อะไรโรงครัวนะครับ ก็ อย่างที่ผมพูดนะครับ นะ จริงๆแล้วเราก็ไม่ควรที่จะขึ้นมาในตรงนี้นะครับ เพราะว่ากระต๊อบร้างของอะไรดังครอกแครกวะ หลายครั้งแล้วนะจ๊ะ เวลาที่เราขึ้นกระต๊อบร้างแบบนี้เนี่ยจริงๆเราต้องขออนุญาตนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เจ้าของเนี่ย เก็บเอ่อสิ่ง สิ่งอะไรอะสิ่งคุ้มครองกระต๊อบร้างนะ อย่างเช่นแบบว่า เก็บกุมารทองไว้หรือไม่ก็เก็บ เอ่อน้ำมันพรายผี แล้วก็อะไรอีกอะ หลายๆอย่างนะ ดังนั้นแล้วเวลาที่เราขึ้นเนี่ยเราต้องขออนุญาตก่อนนะทุกคนนะ อย่าขึ้นสุ่มสี่สุ่มห้านะหรือไม่ก็ อาจจะเก็บเป็นที่กับดัก สำหรับว่านต่างๆนานาที่เวลาคนขึ้นไปแล้ว จะมีอัณฑะจะ ใหญ่ขึ้น อย่างไรวะ อัณฑะมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ ท้องพอง ท้องโตขึ้นมีหลายๆอย่างนะ ดังนั้นแล้วเราก่อนที่เราจะขึ้นเนี่ยเราต้องขออนุญาตก่อนนะครับ หรือไม่ก็บอกเจ้าของก่อนนะ เวลามีปัญหาแล้วจริงๆเนี่ย เราจะได้แก้ถูกนะครับทุกคน นะบอกเจ้าของแล้วก็เจ้าของจะได้แก้ถูกนะครับ ถ้าไม่งั้นขึ้นสมสี่สมห้าเนี่ยเจ้าของจะแก้ยากนะครับ มันดังก็แก๊กก็แก๊กอยู่ในบริเวณตรงนี้แหละ นี่หลังคา นะครับก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้เนาะ เขาจะใช้ ไม้ไผ่เนี่ยผ้าลงไปผ้าลงไปผ้าลงไปนะคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไผ่ล้วนๆเลยนะครับ เอ่อตะปู เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีเลยนะครับทุกคนดู การ การมัดเนี่ยเป็นไผ่นะฮะ ทุกคนนี่ การมัดเนี่ยเป็นไผ่นะไม่ใช่ตะปูนะก็อย่างชุอย่างเช่นบันไดเนี่ยก็เป็นไผ่เป็นไม้นะครับนะ แล้วก็อ่าอันนี้จะเป็นเหล็กนะ อ่าอันนี้อาจจะเป็น แทบจะไม่มีวัตถุ ที่เป็นของแข็งโดยเฉพาะเอ่ออย่างเช่นเหล็ก ต่างๆนานาอลูมิเนียมพวกนี้เลยนะครับมีแต่ไผ่แล้วก็ธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับทุกคนเนี่ยอย่างเช่นของเขาเนี่ยเขามัดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นไผ่นะเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อฟากไม่ใช่ฟากดิไอตอกเหรอ เออตอกนี่แหละนะ แล้วก็อันนี้ดูตอกเขามัดกับตอกนะครับทำตอกไว้นะครับทุกคน นะแล้วก็เป็นไม้ ไม้เนี่ยเขาใช้ไม้ ไม้ขนาดเล็กนะครับทุกคนเขาไม่ได้ใช้ไม้ขนาดใหญ่นะดูคนดูเล็กไหมนิดเดียวเองนะแต่เล็กแต่ละ แต่ละต้นเนี่ยจะเล็กมากนะครับเนาะที่เหลือก็จะเป็นไม้ไผ่นะทุกคนดูตัวค้ามของกระต๊อบร้างนะจะเป็นไผ่ค้ามไว้นะครับเฮ้ยทุกคนคะ อะไรวะเฮ้ย หลายครั้งเลยเว้ย จะด่าให้จะด่าให้นะเออ จะด่าให้นะ มันหลายครั้งแล้วนะมันไม่ใช่ สองสามรอบสองสามครั้งแล้วนะ นี่แทบจะไม่มีอลูมิเนียมหรือมันก็เหล็กเลยนะครับคนครับจะมีแต่สังกะสีอันนี้อันเดียวเนาะ นะจริงๆแล้วเขาไม่ทำสังกะสีก็ได้เขาทำแบบใบเออ สับไอ้สามปอเหรอเอ้ยไม่ใช่สามปอดิใบนั่นน่ะ เรียกชื่อไม่ถูกนะ ทุกคน ไม่มีแทบจะไม่มีตะปูเลยนะ ดูนะครับ บันไดของขาวนะอันนี้ก็เวลาเขาเข้าก็จะใช้ฟืนนะครับทุกคน นี่ ฟืนที่แบบเขาใช้ฟืนนี่คือเขาจะใช้แบบไม้แห้งมาเอ่อต้นเอ่อต้นไม้ที่ล้มเสียตายหน้าเวอร์แล้วนะครับนะเขาจะไม่ตัดเป็นไม้ยืนต้นแล้วก็มาทำเป็นฟืนนะเขาจะ เอาแต่ ไม้ที่แห้งๆแล้วก็มาทำเป็นฟืนนะครับทุกคนครับโดยส่วนใหญ่แล้วชาวกะเหรี่ยงจะดำรงชีวิตแล้วก็จะใช้ชีวิตในลักษณะแบบนี้นะครับทุกคนครับนะบางคนอาจบอกว่าเออชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเป็นคนที่ทำร้าย ปะทำร้ายปะ ทำร้ายป่า นะ ต้นน้ำเนี่ยทำเอ่อคนอยู่ต้นน้ำเนี่ยทำร้ายป่านะครับทุกคนไม่จริงนะครับเวลาที่เขาทำไร่หมุนเวียนเนี่ยเขาจะทำวนเวียนไปอย่างนั้นแหละแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเขาจะปลูกแทนด้วยต้นหมากต้นกล้วยต้นอะไรต่างๆนานา เพื่อมาทดแทน กับสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศนะครับทุกคนครับนะ เขาไม่ได้เขาไม่ใช่เขาตัดเสร็จแล้วก็เขาทิ้งเรื่อยไปอย่างนั้นไม่ใช่เขาจะปลูกแทนด้วยต้นหมากต้นมะพร้าวต่างๆนานานะครับ นะอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าชาวชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเวลาปลูกบ้านทำไร่เนี่ยทำไร่ทำไร่ป่าตัดไม้ทำไร่ป่านะมันไม่ถ้าจริงๆถ้าทุกคนที่ เข้าลึกเข้าใจได้สัมผัสแล้วเนี่ยจะรู้ว่าอ้าวเขาทำไร่หมุนเวียนเนี่ยจริงๆแล้วเขามีการทดแทน อะไรวะ มันล่วงมาจากไหนวะ เออ ตั้งแต่ผมมานี่คือผมได้ยินเสียงก็แก้ก็แก้ตลอดทั้งคลิปเลยนะรู้สึกว่ามันคืออะไรกันแน่เนี่ย มันดังก็แก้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 นะ ก็ผมมาสำรวจน่าจะพอแค่นี้นะเดี๋ยวผมเดินทางกลับบ้านดีกว่านะ ก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับเพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ